สวัสดีครับนะครับ สวัสดีFC ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็มาพูดคุยกับ FC คือเก่าพี่น้องนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ สไตล์ช่องผมก็พูดคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้พี่น้องเนาะแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็ให้กำลังใจกันบ้างนะครับ ก็ตามภาษา ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับวันนี้ก็ มาพูดคุยพี่น้องคือเก่านะครับคือ จะพูดคุยเรื่องงานบุญนี่แหละนะครับ งานบุญนี่คือ ผมรู้สึกว่า มันมีคำคำหนึ่งนะครับ เวลา เราใส่บาตรพี่น้องเราใส่บาตร ใส่ ทำบุญไปแล้วพี่น้องนะ ก็จะมีการให้ศีลให้พร นะครับ การให้พรนะครับ การให้พรการรับศีลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การให้พรนี่ก็คือเข้าใจได้พี่น้องเฮาเฮ็ดบุญแล้วนะครับ พระเพิ่นกสิ ให้พรกับเฮานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผม ติดใจอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการรับศีลนะครับ ก็เลยมาพูดนะครับ ว่าในมุมมองของผมเนี่ย มันจะคิดตรงกันกับ FC ไหมนะครับ หรือว่ามี FC ท่านใดที่ว่ามีความคิดแตกต่างนะครับ เฮาก็ลองมาคุยกันเบิ่งพี่น้องนะครับ ครับผมที่เห็นอยู่นี่ก็สิเป็นหนองน้ำครับพี่น้องพามาชมบรรยากาศนะครับ ก็ คุยกันไปนะครับ เล่าเรื่องจ่มกันไปนะครับให้ FC ฟังนะครับ ก็ เหมือนเดิมพี่น้องเนาะอย่างว่า ผมก็สงสัยนะครับคือเรื่องการทำบุญนี่แหละบ้านเฮานี่การเฮ็ดบุญนะครับ ก็ การรับพรนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ พี่น้องที่ว่า เฮาเฮ็ดบุญแล้ว พระเพิ่นก็ให้ศีลให้พรนะครับ แต่มันสงสัยตรงครับว่าให้ศีลนี่แหละนะครับ คนส่วนมากก็คือไปรับศีลจากพระนะครับ คนธรรมดาบ้านเฮาก็ถือศีล5นะครับ ข้อ1ก็ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ2ก็ห้ามลักทรัพย์ ข้อ3 4 5อะไรก็ว่ากันไปพี่น้อง แต่ว่านี่แหละ ผม มาคิดดูพี่น้องว่า ผู้เฒ่านี่นะครับก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นนี่พี่น้องนะครับ แต่ว่าอันนี้จะมาพูดในเรื่องความเข้าใจนะครับ คือการรับศีลนะครับ การรับศีลนี่นะครับเข้าไปนั่งฟังพระเพิ่นเว้านี่ นะครับ ปาณาติปาตายังก็ว่ากันไปละเนาะ ทุกอย่างพี่น้องนะครับ เราจะไม่ได้บุญในพี่น้อง ในความคิดส่วนตัวผม นะครับ การรับศีลนี่นะครับ มันไม่ใช่การรับบุญพี่น้อง อย่ามองถือว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พี่น้อง บุญเนี่ยนะครับก็คือเราได้ทำทานไปแล้วนะครับ ในความคิดผมนะ แต่ว่าการรับศีลเนี่ย ถึงเราจะไปรับศีลฮอด 8 ข้อ 10 ข้อก็ซ่างพี่น้อง แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนะครับ มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เหมือนกันนะครับ การที่เราไปทำบุญใส่บาตรแล้วนะครับ บางคนก็ว่ารับศีล รับศีลเสร็จแล้วกลับมายังบ่ฮอดบ้านพี่น้อง ปล่อยผัวปล่อยลูกแล้วนะครับ อันนี้มันก็ไม่ได้บุญพี่น้องนะ มันเป็นการทำบาป ต้องแยกกันเด้อพี่น้องเด้อ บาปกับบุญมันต่างกัน มันคนละส่วนกันนะครับ นี่แหละผมก็เลยสงสัยพี่น้องว่า ไม่ต้อง ในความคิดของผมแล้วว่า คือบ่ต้องไปซีเรียสนะครับ เหมือนเมื่อก่อนเคยเห็นเนาะ เมื่อก่อนเคยเห็นนี่คือบ้านเฮาเฮ็ดบุญแล้วปุ๊บนะครับ เพิ่นก็สิว่ามารับศีลเด้อ มารับศีล คือการรับศีลนะครับ ในความคิดของผมนี่ คือมันไม่ได้มีประโยชน์พี่น้องนะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์นะครับ คือมันขึ้นอยู่ที่เราพี่น้อง เราปฏิบัติยังไงให้ปฏิบัติได้นะครับ ฮู้นะครับ แล้วก็นำมาปฏิบัติ นั่นแหละครับ ถึงจะได้ผลประโยชน์นะครับ ถึงจะได้ผลนะครับ ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราไปนั่งฟังพระนะครับ มันก็อย่างว่าแหละพี่น้องเอ้ย เหมือนกับเพิ่นอวยพรให้เฮาซื่อๆ ถ้าเฮาบ่ปฏิบัติมันก็บ่ได้เกิดอันรูปเกิดผล เกิดมรรคเกิดผลอีหยังนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ FC ฟังนะครับ อ้าว พี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ FC ท่านไหนที่คิดเหมือนผมหรือว่าจะคิดแตกต่างกันก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูแม่น้ำพี่น้อง ดูน้ำคลองพี่น้อง ขุ่นแน่นะครับ เนื่องจากว่าหน้าฝนนี่คือ อย่างว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง น้ำแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะครับ ฝนดีมากนะครับ ฝนดีก็ราคาข้าวก็ไปดีคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ เกิดเป็นชาวนาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ